พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัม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 
เหยียบลงไป
แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับสวนสัตว์พาต้านะครับ หลังจากที่ซื้อบัตร มาแล้วนะครับ เราก็ต้อง เดินขึ้นมาสองชั้น เห็นไหมเขาก็จะมีจัดแสดงตรงนี้เป็นลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบตัวนี้ ตัวใหญ่นิดนึงนะครับเหมือนนกพิราบเลย นี่มีลูกเป็ดเนี่ยเขาจัดแสดงน่ารักนะ เขาจัดอยู่ใน ห่วงยางนี่ไตเติ้ลเขากำลัง ซื้อผักนะครับ ไป ไตเติ้ลเร็วๆ ไตเติ้ลกลัวไตเติ้ลกลัว ไตเติ้ลมาเร็ว ไตเติ้ลมาเร็วมาป๊าป๊าอุ้มเร็วๆป๊าป๊าอุ้มป๊าป๊าอุ้ม
มาหาแม่มาหาแม่มา มามาแม่อุ้ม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 
นี่นะครับในส่วนแรกก็จะมี แกะมีหมูมีกระต่ายนะครับสามารถให้อาหาร ได้นะครับตรงนู้นจะเป็นหนูแคระเห็นไหมหนูแคระแล้วก็เป็นหมู นะฮะ เดี๋ยวให้น้องไตเติ้ลให้อาหารกันนะครับ ไตเติ้ลเร็ว ไตเติ้ลเร็วๆ <laughs> ไตเติ้ลเป็นไรลูก ไตเติ้ลเป็นไร เร็วๆให้ให้อาหารหมูก่อนเร็วๆเร็วๆไตเติ้ลไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไปดูฟลามิงโก้ดีกว่า
ที่นี่ทุกอย่างใกล้ชิดเรามากๆเลยนะคะ
ให้ตรงนู้นไหม
ดูหมูดิดูหมู หมูตาละห้อยแล้วเข้าไปให้ข้างในไหม
เรามาให้อาหารหมูก่อน
ให้อาหารหมูก่อนนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ดุลูกตัวนี้ไม่ดุ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ใกล้ไป ไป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  ระวังระวัง <laughs>
เต้นดูเขามีดูทิวทัศน์ด้วย
มีมีกล้องจุลทรรศน์ ดูห่างๆนะ
โอ้
เห็นอะไรไหม ล้างมือ เขาให้หยอดเหรียญห้าบาทดูเฉยๆแล้วจะเห็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาให้หยอดเหรียญห้าบาท
เขาให้ดูนี่ไงวิวตอนกลางคืนวิวทิวทัศน์ตอนกลางคืน
อ๋อไปไปให้ข้างในต่อ
คุณ ถึงแล้วไตเติ้ลฟลามิงโก้
โอ้ฟลามิงโก้ใกล้ชิดมากเลยอะ
ฟลามิงโก้มาใกล้มากเลยไหนดูดิกินไหม
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้กินแครอทไหมลูก
โก้โก้ ไม่กินโก้บอกว่าไม่กินโก้อิ่มแล้วไปข้างในกัน มาอันนี้ให้อะไรอ่ะ แกะเหมือนเดิม
นี่ให้ตัว
แพะดิเขาเรียกแพะอันนี้แพะ อันนี้แกะ แกะจะมีขนนะคะแพะไม่มีขน
ต้นให้มันไหม
<laughs>
ไม่เอาไหม ไม่เอาเหรอ
กลัวกลัว
ต้นเนี่ยให้ตัวเล็กๆเนี่ย
ไม่เอา
ตัวเล็กก็ไม่ให้เหรอ โอ้มันร้องมันร้อง
ประสานเสียงประสานเสียง
โอ้
กลัวไหม กลัวไหม กลัว
ไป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 ให้หมดก่อน
ไปให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะกล้าคืนเขา วู้ฮู้
รวม
ว่าไง เพื่อนไตเติ้ลไง ด้านนี้โซนนี้จะเป็นโซนลิงนะคะ จิกเจี๊ยก ที่นี่เขาก็ให้อาหารได้นะอันนี้ลิงแสมเผือก
เฮ้ยนี่แครอทตะกี้เราก็ให้ให้มันได้นะ
ใช่ใช่
แต่เราคืนเขาไปหมดแล้ว
เราเราให้กระรอกไปหมดแล้วนะคะ
มือ
เลเมอร์ หน้ามัน น่ารักดีนะ ฝั่งนี้ว่างเปล่า ไปดูสิ มีอะไรอีก
ไม่มีแล้ว
นี่ไง ส่วนมากจะเป็นลิง
ลีเมอร์สีน้ำตาลตะกี้ลีเมอร์ห้าสี
อันนี้ลีเมอร์สีน้ำตาล
ตัวนี้มาจากเกาะมาดากัสการ์
มาจากมาดากัสการ์
โอ้มาแล้วมาแล้วเ
ว้า
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยนี่เป็นไงโชว์โชว์นี่เอาตูดเข้ากล้องเลย
โชว์ตูด <laughs> ไปหาเพื่อนเขา ฝนจะตกแล้ว ไปดูด้านในกันดีกว่าว่าไง
ตัวนี้ครับ
ไอเติ้ล นี่น่าจะลูก
น่ารักไหม
<laughs> ปีนอีกแล้ว
ตัวนี้เขาแบบจัดแสดงใกล้ชิดมากเลยนะสัมผัสได้นะ
เว้ย ไม่ดีไม่ดีป๊าป๊า
จะไม่สัมผัสดีกว่า
ไม่ดีไม่ดี
เดี๋ยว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 
เป็นกรงของ อุลาอูตังปะ ลิงอุลาอูตังปะนู่นน่ะ กอริลลาหรือเปล่าคะ โอ้ลิงกอริลลาโอ้ ตัวใหญ่มากเลยอะไตเติ้ลเห็นปะคะ ใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ยังไงใหญ่ทำมือหน่อยสิเฮ้ยมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ใหญ่ โอ
โอ้
้ ตัวใหญ่มาก
เขากินนมกล่องแล้วนะ
เอ้า ไม่พอใจอะไรปะเนี่ย <laughs> น่ารักจังเลย อุ้ย ฮัลโหล ออกมาทักทาย อันนี้นะคะที่เราเห็นเขาเรียกว่ากอริลลานะคะ พบในแอฟริกาตะวันตกนะ ที่เราเห็นอยู่นี่คือกอริลลาค่ะไตเติ้ลเห็นกอริลลาไหมลูก โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ชะนี ชะนีร้องยังไงนะ ชะนีร้องยังไงนะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือน หนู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 มีคนเรียก เออดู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 เขาโยก เออได้ได้เป็นลิงที่มีดนตรีในหัวใจ อ๋ออ๋อโยกโยกใหญ่เลย นอกกันแล้วนะคะหลังจากออกมาจากกอริลลานะคะก็ยังจะเจอพวก แกะอยู่นะอันนี้ prairie dog อย่าไปใกล้มากนะมันมีกลิ่นลูก มีอะไรบ้างนะ มีเม่น มีอะไรอีกไหม โอ้อันนี้เป็นลูก
ลูกแฝ อุ้ยนกเขานกเขา
น่ารักจัง นกเขาไม่ใช่นกเรา
จับเลยไหม
หมดแล้ว
นกยุงครับ
ไปเดินต่อไหม
จับนกยุงไหม
เสียงอะไร เสียงนก
มาดูไก่ฟ้าหน้าเขียว นู่นนู่นนู่น
นี่
นี่อะไรอ่ะไก่ฟ้า
นี่จะเป็นโซนไก่นะ นี่พอเราเลยไก่นะคะ เราก็จะมาที่ชั้นสองนะ อะไรอ่ะ
หมีขอ
หมีขอ
หมี
ไม่ตกอ่ะนะ
หันมาดูหน่อยหมี หันมาดูหน่อยอ่ะขอดูหน้าหน่อย โอ้ยหันมาดูหน้าหน่อยสิ เดี๋ยวจะเรียกเลี้ยงหมี อ๋อ ไม่ได้ยินเลย
สุนัขจิ้งจอก
เห่าที่ไตเติ้ลเห่า โอ้ สุนัขจิ้งจอกเป็นไงล่ะทำเสียงสุนัขจิ้งจอกไปดิ เห่า ฮู้ ฮู้ หอนด้วยสุนัขจิ้งจอกหอน จง จงไปต้นนี้
โอ
หือ้
โห
กลัวไหม
กลัว นะคะ อ่า ชั้นชั้นลองจากที่เราดู กอริลลาเมื่อกี้ก็จะเป็น โลกของสัตว์กลางคืนนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างปะ
ก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ มา
ตอนนั้นก็จะไม่เห็นแล้วค่ะว่า เนี่ยแมว
อันนี้เป็นแมวดาว
แมวดาวเขาเอาขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วนะ
เปลี่ยน
ที่ปกติ
ค้างคาวแม่ไก่อ่าอันนี้มีแล้วอันนี้เจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่นี่โอ้ย
หมีค้างคาว
ตัวนี้ตัวใหญ่ฮะ ใหญ่กว่ามือเราอีกนะเท่ากับ
ค้างคาว
มะม่วงโถมะม่วงก็เล็กไป
ใช่ใช่มะละกอ
คน ใช่ใช่ไปไป
มะละกอได้อยู่ ข้างลาย ชื่อของเขานะคะอีเห็นข้างลายก็จะมีลาย
<laughs> นี่ก็เป็นกระจงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า เดินออกไปหน่อยลูกเดินออกไปหน่อยขอดูหน่อย ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ น่ารักมาก เห็นไหมเอ่ย
นี่
และตรงนี้ก็คือ
ฟอร์เลต
ฟอเรส อยู่ไหนเอ่ยนี่
เฟอร์หรือฟอร์เฟอร์เลต
นี่
เฟอร์เลต
ตอนนี้เขาก็เป็นสัตว์ตอนกลางคืนนะครับ ที่นี่เขาพยายามปรับนะครับ ก็คือตอนกลางวันเขาจะพยายามทำให้มืด
สาร
แต่ตอนกลางวันเขาจะเปิดไฟฮะ
อีเห็นหน้าขาวมันเหมือนมันตายเลยดูดิ
ไหนอะ
ดูนะ ดูมันนอนดิ
มันหายใจอยู่เลย
เหรอ
ได้
ยังไม่ตาย
ไม่ตายลูก
ได้เหรอ
ไตเติ้ลครับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยลูก
ตาเวน
ปลากระเบนเห็นไหม
ปลาอะไรนะชัดๆดิ ดูถ่ายถ่ายนะ
ไหนไหนอ่ะ
ตาเวน
<laughs> ใช่เหรอ
ตาเวนได้
เอา
โอ
ปลากระเบนใช้่ อาจจะฟังไม่ชัดนะคะ
ปลากระเบนเป็นอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่
ใช่
มีนกอืม
และนี่ก็คือสวนสัตว์สวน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 สัตว์กันด้าถ้าสวนสัตว์พาต้า เฮ้ย
ถูกแล้ว
จบแล้วนะครับกับการเที่ยวสวนสัตว์พาต้านะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ เป็นความทรงจำวัยเด็กนะครับ ใกล้กรุงเทพอยู่ในกรุงเทพเลยนะครับ
อยู่ตรงปิ่นเกล้า
มาง่าย อยู่ปิ่นเกล้านะครับ
ค่าเข้าก็คนละเก้าสิบบาทค่ะ
โอเค ถ้าใครสนใจมาครับ
ป๊าป๊า